กลับมาสู่รายการอีสานวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวที่จังหวัดชัยภูมิครับกับการรณรงค์งดเผาตอซังข้าวครับ จังหวัดชัยภูมิเพิ่นจัดกิจกรรมรณรงค์งดเผาตอซังข้าวแล้วก็เผาตออ้อยนะครับลดภาวะโลกร้อนแล้วก็อันตรายจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ครับ บรรยากาศก่อนเริ่มงานวันสาธิตการใส่เทคโนโลยีในการจัดการกับเศษวัสดุการเกษตรแทนการเผาครับ เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมโดยการใส่กระด้งฟัดเข่าเนี่ยแหละครับที่ประธานปกติฟัดเข่าได้เนาะครับ
ค่ะ อืม
เป็นแบบโบราณครับหาเบิ่งได้ยาก
ค่ะ
วิธีการแยกแกลบเข่าปลายออกจากกันคุณนิชา โดยให้เม็ดเข่านี่แหละครับเป็นเม็ดสวยๆงามๆก่อนจะเอาไปนึ่งหรือสิไปหุงกินในครัวเรือนงานนี้ครับมีนายพรเทพวัชกีกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเปิดงานอยู่ที่บริเวณศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลโนนสำราญอำเภอคอนสวรรค์ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมินำโดยนางสาวกังสดาลชาตกูลเกษตรจังหวัดชัยภูมิเพิ่นจัดขึ้นครับ
ค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้เกษตรกรทั้ง 16 อำเภอร่วมมือร่วมใจกันลดการเผาเศษวัสดุจากการเฮ็ดเกษตรโดยเฉพาะเศษฟางในนาข้าวใบอ้อยในไร่อ้อยค่ะแล้วก็หันมาใส่เทคโนโลยีไปจัดการกับเศษวัสดุหมู่นั้นแทนเช่นใส่น้ำหมักเข้าไปซอยในการย่อยสลายค่ะหรืออาจสิอัดเป็นก้อนไปเฮ็ดเฟี้ยงเอาไปเป็นอาหารสัตว์นำไปใส่เป็นวัสดุเพาะเห็ดก็ได้หรือว่าสิไถกลบตอซังหว่านปุ๋ยพืชสดเนี่ยแหละค่ะเพิ่นกำลังหว่านให้เบิง
ครับ
ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสาธิตแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดทั้งมือของการจัดงานเช่นสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดชัยภูมิสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำนาประณีตเขาอินทรีย์ศรีสำราญเป็นต้นค่ะ
อืม ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของผลกระทบจากค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐานหรือว่า PM 2.5 ถ้าหากมีการเผาหลายเกินไปนะคะก็แน่นอนว่าสิเฮ็ดให้เกิดปัญหาและก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนได้เพราะฉะนั้นนะคะต้องบ่เผาตอซังข้าวนะคะรวมถึงใบอ้อยพร้อมคุณทอมมี่
ครับ
ก็สิมีมาตรการต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นในพื้นที่ของจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อืม